สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว หม่องอยู่หม่องเซาแล้ว หม่องที่ทำการแสดงครับพี่น้องครับ ทางนั้นเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะ เวทีต้องไปตั้งอยู่พุ่นเด้ หัวก็ปรับพื้นที่แม่พี่น้องโอ้ยเนาะ คือบ่เฮ็ดไว้ตั้งแต่กี้ แต่ก่อนสิมีงาน รถบัสเฮามาถึงกันทุกคันแล้วครับพี่น้องครับ พร้อมทีมงานหลายๆคันก็เข้ามาถึงกันแล้ว ก๋วยเตี๋ยวแซ่ม แซ่มแซ่ม โอ้ มีฮ่มไผ่ มีฮ่มอยู่ดีเว้ยมื้อนี้ จั่งซี้นี่เว้ย เนาะ สิไปอาศัยฮ่มป่ายางแล้วโลดนี่ หน้านี่ แต่กี้ยังคือปรับไว้เหรอ
โอ้ย จัก
ฮู้จักว่ามีงานนี่ไหม
นี่เขาเจ้าก็ว่าสิให้อยู่แต่ในศาลา แต่ในนี่มันรถมันหลายคันเนาะ
<coughs> คิดว่าจะบ่หมอลำซิ่งไหม
จัก
อันนี้ก็
หมอลำซิ่งนี่เนาะหมอลำราคา
อันนี้ก็
หมอลำเงินล้านแหม บ่แม่นหมอลำราคานั่นเนาะ
ถามสองความนี่ก็จักสองความครับพี่น้อง
โอ้ย มื้ออื่น เบิ่งแต่ราคาจ้างก็เดียว
มันบ่แม่นหมอลำซิ่งเนาะ
มันสิได้รถคันสองคันบ่ติ
แม่น ที่ว่าอยู่ในใต้เวทีแล้วก็แล้ว อันนี้คนเป็น 300 พุ่นเว้ย
เรียกว่าสิหันไปพุ่นล่ะ
ติ
หันเข้าวัดพุ่นบัดนี้ ทางนี้มันต่ำบัดนี้
เออ
คนสิบ่เข้ามาแล้ว คนก็ว่าอยู่บนพุ่นเลยบ่เนาะ
ก็แม่นนะ
เห็นบ่อันตะไทยมื้อนั้น
คนก็ง่อยเฮ็ดคนหมด เอามันถือลิขสิทธิ์เขาบ่นี่
เอ้า ข้อยคือบ่ได้ เสื้อบ้านฮักพ่อพญานี่มันเป็นจั่งใด
นี่แหละเป็นสิใส่อยู่ดีเนี่ย
คือบ่เอามาให้แหน่ สิได้ใส่ให้ตั่ว
เดี๋ยวมาหลายๆก่อน มาจำกัด
แม่
ใส่ตัวได้เลย
ฮะ
เบอร์หยัง
L กับ XL และ XL ก็ได้
XXL
บ่แล้วเนาะมันใหญ่โพด หุ่นว่าแม่นอัน ศรรามใช่ไหม AL จังได๋เดี๋ยวนี้
หุ่นว่าแม่นศรรามมัน <laughs> เอาเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าได้ไหม รอบหน้าได้แน่นอน
สิพ้อกันบ่รอบหน้า
<laughs> ไง
เมืออยู่สวนแล้วเด้
ติ
เทื่อเมืออยู่สวน เจ้าเมือข้อยก็เมือ สิพ้อกันบ่
สิเมือมื้อใด
นี่แหล้ว มื้อเขาว่าเมือโลดเนี่ย
โอ้ย
เออ หัวหรือลูกคอเราวะ หัว
การใส่ในหัวอยู่แต่เขาลูกคอเขาน่ะ
โอ้ย เอาเด้อ อยู่ในประเทศมันเย็นนะ อยู่ในวัดเย็น เสียงมันดัง โอ้ บ่ดังหรอก แต่ยามกลางคืนก็ดัง กูนี่ก็ยังนอนหลับ
รถครัวตกลงรถครัวอยู่พุ่นบ่ ว่ามันเขาเจ้าคุ้มสาปลากันบ่ว่าซั่นคนหลายๆ
เขากำลังสิเปิดไดน้ำขึ้นให้ พ่อหลอดเนี่ยก็บ่หลับบ่นอนเนาะ
ใช่เลย
เว้าอยู่พุ่นน่ะ
โอ้
พุ่นน่ะ
โอ้ โอ้ย กำลังหมวกหาอยู่
มื้อบ่ไกลนะ 70 กว่าโล
เออ บ่ไกลซ้ำ 80 เว้ย
แม่น
ไปไสครับมื้อ
อุบล
พิบูล
พิบูลมังสาหาร เอ้า พิบูลต้องเข้าไปงอนเขาขาเนาะ
ไปไสเกาะ
พิบูลต้องเข้าไปงอนเขาขากัน
อันนั้นตะการตัว
วัฒการพืชผล โอ้
พิบูลก็โหดคือกัน
เออ
พิบูลตะการนี่ซ้ายมันแล้ว
เอาจนอุบลบ่ใครอยากจ้างว่าเลยไปตะการที่หนึ่งอุบลบ่กล้าจ้างเลย
จากนี่ไปบ้านข้อยน่ะ 160 โล แต่ว่ามื้ออื่นก็สิเหลือประมาณเกือบ 100 โล บ่เมือดอก ถ้าเมือวันที่ 7 วันที่ 7 ใกล้ วันที่ 7 วันที่ 7 นี่ประมาณ
เอาพี่
บ่ถึง 30 โล
ศรีสะเกษเอาพิบูลไหม
แม่น มื้ออื่นพิบูลแล้วก็กลับมาศรีสะเกษ
เด้
แล้วก็กลับไปศรีเมืองใหม่
เออ เออ
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
งวดนั้นเป็นย้อนตะ
กันสิบที่มาลาดเข้ามาในโลก
แม่น ตระการพืชผล ฆ่ากัน
ที่เมืองใหม่เช่นเดียวกัน
ลำอยู่บึงเขาบ่คือ
แม่น
ลำอยู่บึงกันเนาะ
แม่น
อยู่หน้า
3-4 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว
อยู่หน้าเทศบาลเขาพอดี ฆ่ากันยิงกันเว้ย ดึกระเบิดขวดพร้อม ตั้งแต่ตี 4 จนสอดแจ้งครับปั๊บเลย เอาไปว่า
เข้าไปเนี่ยมันสิบ่ได้
ตั้งแต่ตี 4 มาฮอดบ่ได้ลำเลย เศร้าเลย
มุกดาหาร
ฆ่ากันบ่เศร้า
จะมาของบ้านผม เขาจะบ่จ้างหมอลำแถวโซนมุกดาหาร บ่มี บ่เคยมีหมอลำคณะใหญ่
บ่ทันก็ตึมขึ้น บ่ทันก็ตึมขึ้น <coughs> เด็กน้อยมันค่อยน้อง
มันจ้างไปมันบ่คุ้มนะ
แม่นๆ ครับ
เขาเลยบ่จ้าง เห็นบ่ส่วนมากเมื่อนั้นก็เลยมุกดาหารไป เอ้ย เลยธาตุพนมเห็นบ่ ที่เขาไปเล่นกับบ้านผมก็ปั๊มน้ำมันไปไหม
แต่
เขาบ่หลาย ใกล้ๆนึงเขายังบ่กล้าจ้าง
<laughs> มันบ่คุ้มนี่แหละ
บ่คุ้ม ไปแล้วมันเล่นบ่แจ้งจังซี่นะ
มันเล่นบ่แจ้ง
4-5 ทุ่มเอาเลย โอ้ย ตีกันก็เลยจังได๋ เจ้าภาพไป
เอาแต่กี้ตั้งแต่
พอที่ก็ไปเทื่อนึงว่าแม่นบ่ อยู่หวานใหญ่ไหม
เออ แม่นๆ ไปเนาะ <coughs> ตั้งแต่ <coughs> เป็นบ่าว ไปกับอันสิริพรบ่ ไปลำอยู่สุรินทร์
ลำ หวานใหญ่ปีกายนะครับ ผมยังบวชอยู่ไหม
ว่ามันสุรินทร์นี่แหละ เด็กน้อยอันวัยรุ่นมันมึน มันเป็นหลานของตำรวจ แต่กี้บอกไม่คือไว้แต่โดนแล้ว พยาบาลขึ้นไปประกาศเปิดงานนี่แหละนะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มานี่ว่าซั่น มันเวทีมันสูงหมด เราก็เลยมาก้มมองกับเขา เขาปัดหัวสักเลยไหม พยาบาลเบิดความอยู่นั่งไห้ก็บอกเลย โอ้ย เงินคือหยังนี่แหม แต่ว่ามันโดนแล้ววะ แต่ว่าไปช่วงนี้บ่ตีกันเว้ย เออ เขาเจ้าพัฒนาแล้ว พัฒนาแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาผู้ส่วนมันไป